สำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมมาดู gameplay ของอุนตะกันดีกว่านะผมอันนี้เนี่ยเป็น ไอ ดี ของพี่ชิลลีนั่นเองนะผมก็แถวของเขาเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะผมแล้วค่า sub ของเขาเนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามนะผมเหรียญที่เขาใส่เนี่ยเป็นเหรียญของ ซี พี ไนน์ นะผมมีอ่าจับร่านะแล้วก็มีล็อบรุจินะผมก็ประมาณนี้เลยนะฮะโอเคจะเป็นยังไงเนี่ยลองไปดูในเกมดีกว่าผม let's go โอเคผมมาดูเกมแรกนะผมเป็นด่านเกาะมนุษย์เงือกนั่นเองนะผมโอเคทีมพี่ที่มีอ่าอาคายนุนะผมมีโรเจอร์โอเด้งโอ้โหเยอะเยอะมากเลยนะผมพี่ชิเนี่ยเอาอ่าอุตะเนี่ยมาคู่กับอ่าเล่นคู่กับยามาโตะนั่นเองนะผมก็จะเป็นยังไงเนี่ยก็มาดูกันนะผมอันนี้ก็น่าจะเป็น rank เอส เอส แล้วนะผมน่าจะอ่าแต้มน่าจะหลายพันแล้วนะฮะก็ฝั่งเราเนี่ยหยิบเมาโก้มาแล้วก็โอเด้งนะผมฝั่งนู้นมียามาโตะมีลูฟี่โอนิชิมะนะผมโอเด้งก็โรเจอร์นะฮะโอเคครับมาดูเทคนิคการเล่นของอุตะกันนะผมว่ามีเทคนิคอะไรที่เราจะนำไปปรับใช้ได้บ้างนะฮะโอเคอ่าฝั่งเรามีเมาโก้กับโอเด้งนี่คือไม่น่าห่วงธงกลางแล้วนะ <laughs> อยู่ที่ความรวดเร็วแล้วนะผมว่าทีมนี้กับทีมนั้นเนี่ยจะทีมไหนจะเร็วกว่ากันนะผมในการยึดธงกลางนะผมโอเคโอเด้งเราพุ่งไปด้วยความรวดเร็วผมน่าจะได้ธงกลางอยู่นะผมหรือทันไม่ทันไม่ทันนะผมโดน skill ก่อนนะผมแล้วก็เสียธงกลางให้ฝั่งนู้นผมฝั่งนู้นมียามาโตะด้วยนะโอเคยังไงยังไงโอเด้งโอเด้งจะขึ้นมาก็โดนไปหนึ่งที skill แล้วก็ดอสมานะผมแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนจะเสียเกาะนะผมนี่ฮะเวลามันติดอ่า skill ดับไหลแล้วเนี่ยเวลาเราตีเนี่ยควรตีทีละหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองนะฮะถ้าหนึ่งสองสามเนี่ยมันอาจจะล้มได้นะผมโอเคยังไงจังหวะนี้โรเจอร์ก็โดนไปนะผมแล้วก็ตีหนึ่งสองหนึ่งสองอ่าแตกไปอีกตัวหนึ่งนะผมโอเคตอนนี้ก็ยึดธงกลางก่อนนะฮะมีเพื่อนมาช่วยไหมนะผมมีมีมีอาคามาช่วยนะแต่ว่าแต่ว่ามีฝั่งนู้นมาไหมแต่ว่าอาคาเราก็เอาเรื่องอยู่นะแล้วก็โรเจอร์ก็โดน skill เราไปหนึ่งทีนะโอเคสถานการณ์ตอนนี้เอาเรื่องอยู่นะผมยังพอได้อยู่แต่ว่าอุ้ยเกือบเกือบไม่รอดแล้วแต่ก็แต่ก็โดนอยู่ดีนะผมเมื่อกี้นี่คือแบบถ้าดอทเมื่อกี้เหมือนจะเสียเกาะด้วยนะคือแบบถ้าไม่มีเกาะเนี่ยคือเหมือนจะกลายเป็น candy ไปแล้วนะโอเคลายมากเลยผมเป็นลอสเปโลโอเคลูฟี่รอ skill เลยจังหวะนี้ใช่ไหมเรียบร้อยนี่แล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งเรียบร้อยแตกไปครับผมลูฟี่ โอเคจังหวะนี้เหมือนจะโอเด้งเหมือนจะไปดึงธงบ้านเรานะแล้วก็ต้องมาขัดนะผมนี่นะพี่ชิริตวัดไปหนึ่งที โอเด้งโอเด้ง อืมโดนไฟอาคาไปนะผม โอเค skill cooldown เสร็จแล้วนะแล้วก็โอ้ยเกือบตายไปนะผม โอเคฝั่งนู้นเอ่อยามาโตะนะผม กำลังวุ่นวายกับโรเจอร์อยู่นะ พี่เขาจะไปช่วยไหมเอ้ยแต่ว่าแต่ว่าแรลลี่แรลลี่ยังไงอืม เมื่อกี้เหมือนจะหยั่งเชิงรอจังหวะของแรลลี่อยู่นะผมก็เลยไม่ได้กด skill นะเพราะแรลลี่เนี่ยเมื่อกี้รู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่ dodge หรือเปล่านะผม <laughs> โอเคครับผมโอเคตอนนี้สถานการณ์เนี่ยสองต่อสามแล้วนะผม โอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็นทีเราเอาอยู่อยู่แล้วนะผมพี่ชิลี่ เอ็ม วี พี แน่นอนผมตานี้ถ้าชนะนะผม เก็บไปหลายตัวมากเลยนะฮะโอเคแรลลี่เหมือนจะมาป่วนธงบ้านเรานะผมแล้วก็มีโรเจอร์ด้วยแต่โรเจอร์ก็โดนไปนะผม โอเคช่วยเพื่อนดึงธงก่อนนะผมจังหวะนี้ มาช่วยธงกลางแล้วก็ตวัดไปหนึ่งทีเรียบร้อยผมไปลอสเปโลแตกไปนะฮะแล้วตามด้วยลูฟี่เลยไหมเรียบร้อยนะผม อือหือสุดยอดนะแล้วก็เหมือนจะได้ธงกลางไปนะผมเวลาเหลือแค่ยี่สิบวิเท่านั้นนะผมลูฟี่โอนิชิมะเนี่ยจะลงมาไหมนะเหมือนจะไม่ลงนะผมแล้วก็ขึ้นไปหาเลยแล้วกันนะ <laughs> โอเค ยังไงยังไงยังไง skill ไว้ skill ไปหนึ่งทีลูฟี่โดนนะแต่ว่าโรเจอร์ไม่โดนนะผมแต่ว่าไม่ไรนะ ลูฟี่ก็หนึ่งสองหนึ่งสองอืมล้มไปก่อนนะผม เหลืออีกสี่สามสองเหมือนจะไปช่วยธงกลางก่อนนะดึงเรียบร้อยนะผมจบเกมนะผมพี่ชิลิเนี่ยก็น่าจะได้ เอ็ม วี พี ไปหรือเปล่านะผมได้ไหม เอาเป็นอาคายนุนะผมโอเคอีกน่าจะแต้มห่างกันนิดเดียวนะโอเคผมมาดูเกมต่อไปนะผมเป็นด่านโอนิชิมะนะผม โอเคฝั่งพี่ชิลิเหมือนจะมีอ่าดอฟฟี่โรเจอร์นะผมหนวดขาวร่างหนุ่มนะมีโอโรบิแล้วก็มี <laughs> มีคูมานะผมแล้วก็ฟี่รอนะฮะโอ้ฝั่งนู้นมีหนวดขาวไคโดเปโลสเปโลอีกแล้วนะฮะแล้วก็มีมาโก้ร่างใหม่นะผมเหมือนจะมีแจ็คด้วยนะผม โอเคครับเกมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอดูกันดีกว่านะผม โอเค น่าจะเอาเรื่องอยู่ผมฝั่งนู้นโอ้โหไคโดสองตัวเลยเหรอ แล้วก็มีกอดูซบด้วยนะฮะ โอเคครับผมมีโยโรบิก็ไม่ต้องหายห่วงเรื่องธงแล้วนะผม อ่ามีโรเจอร์อีกต่างหากนะแต่ว่าฝั่งนู้นมีไคโดสองตัวเลยนะผมค่อนข้างจะน่าจะลำบากเอาเรื่องอยู่นะแต่ว่ามาลองดูนะผมเริ่มเกมมาพี่ชิลี่เหมือนจะไปธงกลางก่อนนะผม โอเคแต่ว่าอุ้ย perfect dodge ได้แบบถูกจังหวะมากเลยนะแต่ว่าเหมือนจะโดน skill ของกาลูซบอยู่ดีแต่ว่ายังมีเกาะกันนะฮะแล้วก็ perfect dodge skill ของไคโดหลบมาได้นะผม ตวัดมาหนึ่งทีเหมือนจะโดนก๊อตอยู่แต่ว่าก๊อตล้มไปแล้วผมแต่วันนี้ฉวยโอกาสดึงธงนะผมได้ธงกลางไปที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคเหมือนจะไปขึ้นไปธงข้างบนช่วยการธงต่อนะผมแต่ว่าไปลอสเปโลดึงธงเสร็จเรียบร้อยแล้วผมแต่ก็โดน skill ไปนะผมหนึ่งสองเรียบร้อยผมจบเลย แค่นี้พอผมแต่ว่าไคโดมาจังหวะนี้ Perfect Dodge สวยมากครับ ตอนนี้เราก็มีเพื่อนช่วยอยู่ผมเป็นคุมม้านั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ดึงธงนะผมเหมือนจะได้อยู่นะได้เรียบร้อยผมได้พอดีเลยนะ โอเคไคโดก็เหมือนจะพยายามจะแย่งธงนี้อยู่นะผม แต่ว่าแต่ว่า skill ไปหนึ่งทีอืมเหมือนเขา dodge ได้แต่ว่าก็ยังโดนอยู่ดีหรือเปล่า โอเคหนึ่งสองแล้วก็ตวัดไปหนึ่งทีนะ โอเคเหมือนไคโดเหมือนจะยังไม่ตายอยู่ดีที่ผมแต่ว่าโดดไปข้างล่างแล้วนะ ธงกลางธงกลางยังไงยังไงไคโดยังไงยังไง โอเค เหมือนจะไคโดจะคุมเอาอยู่เลยผมธงกลาง มีเพื่อนมาช่วยไหมผมพี่ชิลิจังหวะนี้ โอเคเหมือนฝั่งนู้นจะยึดธงหน้าบ้านเราได้เลยผมโอ้โหมังกรสองตัว Perfect Dodge สวยครับผม โอเคก็อดอุซบเหรอก็อดอุซบก็อดอุซบโอ้โหจังหวะนี้คือแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะฮะแล้วก็ตวัดหอกไปหนึ่งทีที่ผมก็อดอุซบแตกไปนะฮะ ทีมพี่ชิลิเนี่ยติด boost พอดีเลยนะผม โอเคเหมือนจะมาโอ้โหห้าศูนย์แล้วผมจังหวะนี้ต้องช่วยกันดึงธงเลยนะผม เหมือนจะเอ่อรอจังหวะให้โอโรบิชู <laughs> แต่ว่าเอ่อพี่รอเอ่อแย่งโอโรบิดึงธงไปนะผมสุดยอดโอ้โหแต่ว่ายังได้อยู่ดีนะผม โอเคผมมีสโลเดสโรซ่าด้วยนะฮะ โอเคธงหน้าบ้านของเราเนี่ยก็ยังไม่โดนยึดคืนมาได้นะผมตอนนี้ก็ศูนย์ต่อห้าแล้วนะ จังหวะนี้ยังไงดีนะผม โอเคเหมือนเพื่อนเราจะช่วยกันดึงธงอยู่นะเอาอยู่เอาอยู่จังหวะนี้หนวดขาวอื้อดึงธงโอ้ยหนึ่งวิสุดท้ายเกือบไปครับผมเกือบแพ้แล้วนะผมเฉียดฉิวเลยนะ โอเคพี่จินี่ไปธงบนนะผมไปช่วยดึงธงข้างบนก่อนนะธง บีนะฮะ โอเคเหมือนฝั่งนู้นจะไม่มานะผมฝั่งนู้นก็ตายไปหนึ่งตัวนะผมฝั่งเราก็ตายไปหนึ่งตัวแต่ฝั่งนู้นติดบูทได้นะผมจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมเวลาเหลืออีกสามสิบวิสุดท้ายเท่านั้นนะ ตวัดไปหนึ่งทีโอ้ยเหมือนจะไม่โดนนะผมแต่ว่าหนวดขาวก็โดน skill หนึ่งทีนะแล้วก็ตายไปนะผม โอเคเปโลเปโลโอ้ยดอมาแล้วก็แทงไปหนึ่งทีก็แตกไปอีกหนึ่งตัวโอ้สุดยอด โอเคจังหวะนี้แล้วผมอีกสิบวิสุดท้ายเท่านั้นผมถ้าดึงธงนี้ได้เลยคือมีโอกาสชนะสูงมากเลยนะผม แต่ว่าโอ้ยบอวิดอสสวยครับ โอเคสามเอ้ยแปดเจ็ด หกเมาโก้เมาโก้แล้วก็นี่ไงหลับไปก่อนเมาโก้สองหนึ่งโอ้โหพี่จินี่สุดยอดเลยนะผม <laughs> เป็นคนเปลี่ยนเกมเลยนะโอเคน่าจะได้ เอ็ม วี พี ไปนั่นเองนะผมโอเคผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปอุตะนะผมเป็น gameplay ของพี่ชิลีนั่นเองนะผมถ้าใครอยากดู gameplay ของพี่เขาเนี่ยแบบแบบตัวอื่นๆเทคนิคอื่นๆอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถติดตามช่องพี่เขาได้เลยนะผมโอเคครับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะผมใครมีความเห็นยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ